สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ วันนี้มาทำอาหารเย็นนะจ๊ะ พรุ่งนี้จะเอาไปทานแบบว่าที่ทำงานนะจ๊ะ พรุ่งนี้ตอนเช้านะ อันนี้จะเป็นซุปหน่อไม้ต้มสด ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ให้ดูหม้อหน่อไม้ อันนี้ต้มใส่ใบย่านางจ้ะทุกคนจ้ะ ต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วนะจ๊ะ อันนี้จะเทใส่ถ้วยก่อนนะจ๊ะ ให้มันคลายคลายความร้อนก่อนจ้ะ แบบว่า อืม เราจะได้แบบว่าเก็บสะดวกสบายในตู้ยงตู้เย็นอะไรแบบนี้จ้ะ อันนี้คือหั่นเองนะจ๊ะ กลิ่นร้อนมันยังออกอยู่เลยทุกคน เบิ่งหน่อไม้ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหลายๆเด้อจ้ะ อันนี้จะเฮ็ดซุปหน่อไม้นะจ๊ะ เตรียมผักเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ เตรียมผักเรียบร้อยแล้วจ้ะ อันนี้จะเฮ็ดแบ่งไปกินที่ทำงานพร้อมมื้ออื่นตอนเช้า กินได้หมดมื้อจ้ะ เพราะว่าแบบว่านึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะ จิ้ม หืม แซ่บ อันนี้จะเฮ็ดซุปหน่อไม้จ้ะ ซุปหน่อไม้ไปกินที่ทำงานเนาะ อยู่แบบว่าสมถะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหลายๆเด้อจ้า ให้เบิ่งน้ำยานางแบบเขียวแบบเขียวปีปีจ้ะ พวกหอมพวกอันนี้ก็ซอยเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เหลือแค่แบบว่าไอ้นี้จ้ะ เดี๋ยวรินน้ำเพิ่นออกจากหน่อย มันตักง่ายๆง่ายสุดแล้วจ้ะ อันนี้จะรินน้ำออกให้หมดจ้ะ เพราะว่าจะเอาเพิ่นแบบว่ามาปรุงเครื่องเนาะจ้ะ บรรยากาศยามแลงจ้ะ เลิกทำงานมาก็เฮ็ดอันกินเนี่ยละจ้ะ เป็นชีวิตจิตใจเนาะ ประหยัดอีกต่างหากจ้ะ เพราะว่าเราต้องไปเฮ็ดงานตอนเช้าหั้นนะจ้ะ ยังไม่ได้ตื่นแบบว่าแต่เช้า ภาษาบ้านๆเราเนาะ จะเฮ็ดเฮ็ดใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็จะแพ็คใส่แบบว่าใส่แบ่งแบ่งใส่กล่องอันนี้ไว้ อันนี้คือหน่อไม้ที่แบบว่าเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ จะใส่ข้าวคั่วพริกตามจ้ะ มาปรุงกันเลยจ้ะ แซ่บ อืม จืดอ่ะแซ่บ อันนี้จะใส่เกลือ ใส่เกลือ ใส่เกลือนิดนึง ใส่เกลือ กลมกล่อม จะมีใส่เกลือแล้วก็ ใส่ผงผงชูรสใส่พริกข้าวคั่วจ้ะ ใส่กันไปเลยจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาแดก ตามหลังเนาะ อันนี้จะเฮ็ดซุปเนาะซุปแบบบ้านๆภาษาผู้ไทยเฮาเนาะ อันนี้แป้งนัว ซุป อันนี้จะเป็นข้าว พริกขั่วจ้ะ อันนี้พริกขั่วใส่แบบบ่ต้องหลาย พอดีแบบ เพราะว่าเพิ่นเผ็ดเนาะ อันนี้พริกขั่วเอง อันนี้จะเป็นข้าวคั่วจ้ะ ใส่ข้าวคั่วนำ ข้างนอกก็ลมเย็นเย็นจ้ะ ลมเย็นคัก อากาศหน้าหนาวแล้วจ้ะ ใส่ข้าวคั่วปรุง ต้นหอมผักต้นหอม จะใส่เป็นหอมแดงแล้วก็ใส่ใบขิงแล้วก็ใส่ใบผักแพรวเนาะ หั่นเรียบร้อยแล้ว มะนาวกับซีกนึง กลมกล่อม ใส่น้ำปลานิดนึงใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำปลา นิดเดียว ใส่ไม่ต้องเยอะจ้ะเพื่อความแบบว่ากลมกล่อมแล้วก็ใส่น้ำปลาแดก ตบท้ายอันนี้คือน้ำปลาแดกเรา ของเราเด้อจ้ะ ง่ายๆจ้ะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยจ้ะ สูตรนี้แบบบ้านๆอีหลีจ้ะบ้านๆแห้งเนาะ คลิปที่แบบว่าผู้จัดเฮ็ดกับเขา แต่ว่าใส่ปลาแดกที่ใส่บะหลายเลยจ้ะใส่ปลาแดกที่ใส่บะหลาย ใส่เอาเพื่อความนัวเบิ่นนั่นนะจ้ะ เพราะว่าใส่น้ำปลาใส่เกลือใส่ไอ อันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้เป็นการปรุง แค่นี้ละจ้ะ อันนี้จะเป็นซุปหน่อไม้บ้านๆ คลุกจ้ะ อันนี้จะเป็นการคลุก กินแบบง่ายๆจ้ะ เพราะว่าแบบว่าเอาไว้แบ่งกินมื้ออื่นเช้าเนาะ ไปเฮ็ดงงเฮ็ดงานประจงประจำ สะดวกสบายจ้ะ คลุกเรียบร้อยแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ แบ่งใส่ตู้เย็นไว้ใส่กล่องไว้ค่ะนะจ้ะ มันยังบ่เปลืองพื้นที่เนาะ หอมหอม หอมข้าวคั่วหอมพริก ยังมาใส่ผักได้จ้ะ ตอนนี้เนาะ รสชาติอาจจะแบบว่าเฮ็ดบ่จัดจ้านเลยจ้ะ เฮ็ดแบบว่า อ่ะ อันนี้ได้จ้ะ คืนนี้ก็สินอนดึกอีกจักหน่อยจ้ะ เพราะว่าแม่ค้าก็สิขึ้นไลฟ์เนาะ ประมาณสามทุ่มครึ่งแม่ค้าก็ขึ้นไลฟ์คือเก่านั่นแหละจ้ะ ไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดหัวใจรัวๆให้เบิ่งค่ะมาเฮ้แม่ค้าหน่อยได้จ้ะ เพราะว่าแบบว่าต้องขึ้นไลฟ์อีกเนาะ อันนี้จะให้เพิ่นคลายความร้อนก่อนนะ ก่อนจะเก็บเข้ากล่องเนาะ คลิปอาจจะยาวยาวกว่าปกติจ้ะ เพราะว่าแบบ เนาะ บีบมะนาว บีบมะนาว ใส่ซีกหนึ่งก็พอจะแบบว่า ให้เพิ่นกลมกล่อม อันนี้จะมีใบขิง ใบผักแพรว หอมยะ หอมแดงซอย แล้วก็มีต้นหอมจ้ะ ใส่ลงไปเลย ซอยเรียบร้อยแล้ว หอมใบขิง หอมต้นหอม เพราะว่าต้นหอมก็ปลูกเองจ้ะ เพราะว่าแบบธรรมชาติเฮาเนาะ หอมใบขิงแห้งจ้ะ อันนี้เทคเดียวผ่านเลยจ้ะ คือว่าบ่ต้องซิมหยังเลยจ้ะ เพราะว่าแบบ เชื่อในฝีมือตัวเอง ว่าง่ายๆ ในการเฮ็ดอาหาร เฮ็ดเธอเดียวผ่าน คือว่าบ่ต้องซิม เพราะว่ามันมีความนัวของมันเองอยู่แล้วเนาะ คลุกเคล้าให้ทั่วจ้ะ พวกต้นหอม พวกอันนี้ สีสันน่ากินแห้ง หอมจ้ะ เนาะ ให้ซิมซิม อืม แซ่บ แซ่บ ห่อไปกินมื้ออื่นเช้าพร้อม นี่แหละจ้ะ ผู้จัดก็แบบว่าต้องประหยัดให้มันได้ เพราะว่าแบบ เฮาบ่ฮู้ว่า เอ้ย มันสิเกิดหยังหั้นนะในแต่ละมื้อเนาะ แต่ว่าประหยัด เพราะว่ามันมีหน่อไม้ในตู้เย็น ขยัน ขยันเฮ็ด ขยันหา ขยันแบบว่า เก็บอุปกรณ์หลายๆอย่างจากในตู้เย็นนะ จะมาแบ่งแบบใส่กล่องเนาะ ใส่กล่องมื้อเช้าไปกินที่ทำงาน เทคเดียวผ่านแบบแซ่บ นึกถึงข้าวฮ้อนเลยบัดนี้ โอ้ แบบว่าเฮ็ดกินเธอเดียวแล้วก็ผ่านแล้วกับ อันนี้ก็จะเก็บไว้ในตู้เย็น ต่อ แค่นี้น่ะ มันไม่ยุ่งยากอย่างเลยนะ ในแต่ละมื้อนะ คิดหาแต่ของกิน เก็บใส่กล่อง เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวใส่ถุง ห่อไว้ใส่ตู้เย็นเลยนะ เรียบร้อย อันนี้คือการถนอมอาหาร แบ่งอาหารเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันหลายๆด้วยจ้ะ รีวิวการเห็นอาหารด้วยจ้ะมื้อนี้ มาผิดแปลกแหวกแนวด้วยจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ ขอบคุณทุกคนจ้ะ บ๊ายบายค่ะ